กับสบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีสุขุทุกคนสมองสุบอนนอนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องเดือน ตอนนี้ก็พ่อน้องเดือนกำลังตักฝุ่นค้นฝุ่นออกหน้าพี่น้องเลย ใกล้สิฮอดยามไร่ยามนาเลยเนาะเดือนหาเดือนหกเลย
สบายดีพี่น้อง
จะหน่อยฝนตกลัดทางพี่น้องเอ้ยน้ำ น้ำห้วยขึ้นก็สิบ่มีทางออกหน้าเนาะ เฮ้ยจะคนไปทางไหนนี่
มาเขาจะ
โอ้
มามามาทั้งหวย
อ๋อ พอน้องเดือนกำลังตักฝุ่น
พุ่นกับพุ่นแจบพี่น้องเอ้ย
เจ็บตัวเนาะแข็ง เป็นแผ่นขึ้นมา ทั้งขี้เพื่องเน่าทั้ง เอาผูกงัวใส่แบบว่าเอาเพื่องใส่อ่างให้งัวกินในเวลามันสะลงมันเหยียบมันยังพี่น้องเลย มันขี่มันเหี่ยวใส่แล้วมันเจ็บเนาะ ก็เป็นฝุ่นเบิดพี่น้องเลยเพื่องเน่าค่ะ
เจ็บขนาดเลย นักขนาดพี่น้องเอ้ย บ่เสร็จแล้วมันเละมันสิเละอยู่บ่เหมือนพี่น้อง
บ่แล้วดอก แม่น้องเดือนก็ได้แต่นางให้กำลังใจพี่น้องเลย ส่วนก็มีอันเดียว แห้งเฮาก็บ่ถึง เมา เมาให้มันแล้วเพิ่นว่า
เล่นขี่พี่น้องเอ้ยมื้อนี้
<laughs> พอน้องเดือนเล่นขี้บ่ เจ็บเจ็บเป็นผุ่นมา ขางท่านนี่คือเปียกขากแท้อันนี้
บางคนเลย
อืม
ที่ถามเราพี่น้อง มีแต่ขี่โตไปใส่ โตหายไปแล้วพี่น้องเอ้ย
ปิดเบิดแล้ว
เหลือแต่ขี่ ฮะ
<coughs> ปิดเบิดแล้ว
อืม เหลือแต่ขี่หุ่นวัวเสนาพี่น้องเอ้ย
สามเทิกพี่น้องเอ้ยเทิกหนึ่งก็ตาย เทิกสองก็ขาย เทิกสามก็ขายพี่น้องบ่มีเงินสาเพื่อนน้องสาว ก็เลยขายสิสาเพื่อนให้น้องสาวเพราะว่าเป็นงัวน้องสาว
เบิ่ง
เป็นแผ่น
อ้าวจมูกขึ้น พี่น้องเบิ่งลูก
อันนั้นก็เป็นสั้นหนึ่งอีกได้อค่ะเนาะ ไม่บ่แม่นว่าเฮาเทพื้นเด้อพี่น้องเอ้ย มันเป็นลายสั้น
แม่นบริษัทนี่ แม่นบริษัทพุ่นสัน
แม่น พวกเพื่องเน่ามันสิเป็นแผ่นแนวนี้แหละ
เครื่องเราได้ให้เป็นฝุ่นครับ
จะไปเติมลมโหลดตีนเท่าไรเฮ้ย
สี่ตีนนี่หาพัน
อืม กินอยู่เอ็มร้อย
กินอย่างไรคนมี ถ้าถ่ายไปอยู่หน้าอีกที่
สิอึดบ่อันอยู่ห้านค้า เดี๋ยวถ้าเรารุ่นเราส้มเมืองบัดเฮาออกหน้าเนาะพี่น้องเดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่งเนาะ ว่าไปยากไปง่ายส่ำใด บรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาบ้านอากาศดีดี ปุ่นทางนาพอน้องเดือนกำลังแก่ฝุ่นออกมา เพิ่นเอาออกมาแล้วรถหนึ่งพี่น้องผู้เพิ่นกองไว้ รอบก่อนใส่กระสอบออกมาเนาะเพราะว่าเฮาใส่กระสอบไว้โดนแล้ว รอบนี้ตักใส่เฮือนรถไถออกมาบ่ฮู้ว่าเพิ่นสิใส่ให้ได้เนาะ หนทางกับพี่น้องเอ้ยลาดตามคันนามาทางพูนบ่อนเฮาคนเขาเมื่อตั้งแต่ปีแล้วนี่แหละ งัวควายกำลังลงมาสนั่นหวั่นไหวพู้งัวตัวขาวๆแล้วเป็นงัวแม่น้องเดือน เอาเอาบืนขึ้นอันนี้ เพิ่นสิใส่ให้แล้วใส่ให้ได้เฮ้ย
ลูกนี้ว่าให้ว่าให้
พอแล้ว ยายใส่ กินเอ็มร้อยกันบ่ เอ้า เป็นไง มันดีด ดีดแห้งแท้
ว่าเป็นแขน
อืม เจ้าเห็ดแนวใดเฮ้ย อืม
อ่า
มันบ่บาดมันบ่
จัก โคกหักอยู่จ้ะ
อืมพี่พี่มันตำพี่นี่นี่
อืม นี่เนี่ย กระดูกหักอยู่จ้ะ
ตำจนบาด มันหักแล้วบ่
ตรวจ ทดสอบกระดูกก่อน
มันถึกวางมันเด้
อืม โอ้อันตรายพี่น้องเอ้ย
ระวังนะกูว่าเจ้าบ่ได้เฮ็ดหยังนะ
มันดีดเด้ มันดีด
เอ้า
โอ้ยพี่น้องเอ้ย แม่น้องเดือนไปเปลี่ยนพี่น้องเอ้ยพอน้องเดือนเจ็บแห้ง มันดีดตับแล้วแค่แต่กระดูกช่วงบ่หักพี่น้องเอ้ย จุกแป๊บหนึ่ง มันดีดพี่น้องเอ้ยแบบ เล็กมันเก่ามันนั่นขดมันงอเลยพี่น้อง น็อตมันขาดเลยเนาะ มันเลยงอแล้วมันโค้งโค้งแล้วมันดีดบัดนี้เวลาเขางับเขาพี่น้องเอ้ย มันจะเป็นตาพ่อหน้าอยู่บ่นี่นะ มันสิบ่ได้ใส่ให้แล้วรถผู้บ่นี่เฮ้ย ยามันหายตะกะเนาะ งามๆเดี๋ยวหายตะกะเนาะ
แล้วก็สะออก
ให้ได้ที่บ่ได้ใส่ทั้งผู้ก็บ่เป็นหยังก็ยามัน
อุ้ยกับแพงน้ำมันกับแพงพี่น้องเอ้ย เจ็ดจังใด มันจะได้เป็นแพง
เขาก็เคลื่อนรถไปอีกวะ เคลื่อนไปน้ำสะออกไปน้ำเนาะ
พอน้องเดือนลงมือเองเลยเพิ่นว่าเมียเฮ็ดบ่เป็นตาแล้วว่าซั่น
ทัวหน้าพี่น้อง
มันหนักพี่น้องเอ้ยแห้งแม่น้องเดือนบ่ถึง อืม เพิ่นสะลงบึ้มๆเลย เต็มสวนเต็มสวน คักคัก ย้ายรถอีกวันนี้ มารถหนาก็ใส่ให้นั่น เน้นแต่ตะกะเนาะ คันกะงามเขาก็ต้องงาม เฒ่าแม่ว่ารอบแรกว่าซั่นให้แม่น้องเดือนพาลงคลองพี่น้องเอ้ยไปตึกสะดุ้งอยู่แม่น้ำคลอง มื้อนี้คือสิได้ค้นแต่สองรถนี่เพอเมื่อต้องเตรียมของไป มื้อเช้าสิค้นอีกเนาะ อืม คันใส่เนี่ยนี่มันก็เป็นตางามอยู่ ตัวเป็นสอบกองกันน่ะแล้วอย่ามันเสีย ฝุ่นเขากะลากกันพี่น้องเอ้ย เพราะว่าปุ๋ยแพง คลิปนี้ก็ลาแล้วปะลุงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามส่องน้องเดือนเนาะพอกันใหม่คลิปหน้ากับสบายดี